บรรยากาศเช้าๆ นะครับ เหมือนฝนจะลงนะครับ ลงเม็ดแล้วครับผม ทางวันจะเป็นยังไงเนาะ หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ FC ครับ <coughs> เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันบุญใหญ่นะครับ แอดมินก็ได้มาไหว้พระธาตุพนม มาเวียนเทียนนะครับผม นะฮะ บรรยากาศครึ้มครับ วันนี้ทั้งวันครับผม นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ย่างเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนจะฝนแบบไหนนะครับผมนะครับ มีแนวโน้มว่าปีนี้นะครับ จะมีช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ การทำนา การทำการเกษตรหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทำใจนะครับ ปีนี้ สังเกตจากที่ผ่านมานะครับ ฝนตก ไอ้ฤดูร้อนนานนะครับ ร้อนจัดด้วยนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศที่ธาตุพนมนะครับ นี่เป็นสี่แยก ตรงไปจะเป็นเส้นทางที่ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ เนี่ยฮะ เส้นในนะครับผม มุกดาหารเส้นใน เขาเรียกเส้นนี้ว่าถนนนักเทคนิคการแพทย์นะครับ ไปจนถึงจังหวัดมุกดาหารประมาณ 30 กว่าโลนะครับ เกือบ 40 โลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ